ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจไม่มีการหมกเม็ดวันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัวรถ ครอบครัวนะครับเป็น Honda CRV ปี ศูนย์เจ็ด นะครับสีเทานะ เครื่อง สองพัน นะครับ สองจุดศูนย์ วีเทค นะครับคันนี้ผมบอกได้เลยครับสีสันโดยรวมแล้วถือว่างดงามริ้วรอยมีบ้างนิดหน่อยนะครับตัวรถนะครับติดโครเมียมมาทั้งคันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นฝาน้ำมันเห็นไหมครับเนี่ยของ CRV เลยนะครับแล้วก็มือจับนะถือว่าสวยเลยครับล้อแม็กมาพร้อมภายในเป็นเบาะหนังนะครับเดี๋ยวมาเดินดูกันนะครับว่าตัวรถมีตัวไหนบ้างนะครับที่รายละเอียดที่จะต้องเก็บนะครับจะมีสีสันริ้วรอยนิดหน่อยนิดหน่อยครับเหมือนขนแมวอะครับนะครับจะมีหน่อยนึงนะครับตรงนี้โอเคโอเคครับเดี๋ยวให้ลูกน้องขัดนะครับก็จะมีพวกรอยสะเก็ดหินมากนิดหน่อยนะครับตามสภาพตัวรถมือสองนะครับแต่ไม่มีรอยขูดยาวนะครับรอยชนไม่มีนะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆครับนะครับแต่ตัวนี้โดยรวมแล้วผมถือว่ามีเสน่ห์สวยเลยครับนะครับด้านข้างก็โอเคครับอ่าตรงตรงนี้จะไม่มีตัว ตัวคิ้วนะครับคิ้วมันหลุดไปนะครับอันนี้นะครับแต่สามารถสั่งที่ผมได้นะไม่กี่บาทครับนะตัวคิ้วไม่กี่บาทครับนี่ก็จะเป็นที่กันแมลงนะครับครบหมดแล้วนะและข้างๆจะเป็นโครเมียมหมดนะครับก็ ไฟกระจกนะครับด้านข้างก็มีให้ครบหมดนะครับถือว่าโอเคเลยครับข้างนี้ก็ถือว่าโอ้โหสวยเลยครับนี่ครับ กรอบโครเมียมทั้งหมดนะครับที่มีจะต้องเก็บนะครับที่ผมดูก็จะมีอันหลังนี้อันเดียวเนี่ยครับจะออกซิดนิดนึงนะครับชิ้นหนึ่งนะนอกนั้นก็จะเป็นริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับโดยสภาพรถมือสองแล้วเอาไปใช้งานได้เลยตรงนี้ถ้ายังไม่เก็บก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับจะออกด้านด้านซิดนิดเดียวนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะ นี่ครับ สำหรับภายในนี่สวยครับภายในเป็นพรมกระดุมนะครับแผงข้างถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับนี่ด้านในเบาะนะครับด้านคนนั่งโอเคครับสวยเป็นตัว airbag นะครับเก๊เปิดได้สองอันนะครับอ่า มาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับอ่าเนี่ยครับภายในนะครับเบาะใช้ได้เลยครับเป็นเบาะสีดำนะนี่ครับอ่า อาจอาจจะมองในกล้องมันอาจจะมัวมัวนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ามันโดนแสงไม่โดนแสงมืดๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็ตัวนี้มาให้พร้อมนะครับตามหลัก CRV บางคันจะไม่มีตัวนี้มาให้นะตัวนี้ก็ถือว่าครบหมดนะครับของเขานะเนี่ยครับเอาไว้วางของได้อีกนะครับแล้วตัวเบาะที่ดึงดึงแบบนี้ครับเราสามารถดึงแล้วก็ปรับนอนลงไปเนี่ยครับมีแบบให้เราดูหมดนะครับนี่ครับแต่ของตัวนี้จะมีตัวหลังคาหน่อยนะครับหลังคามันจะย่นลงมานะแต่ตัวผมเองไม่มีเวลาทำนะอันนี้บอกกับลูกค้าเลยนะครับ ครับ ภายในโอเคครับนี่ครับแผงคุ้งแผงข้างผมถือว่าสวยนะครับนี่เบาะเบอร์ถือว่าโอเคเลยครับใช้ได้คอนโซลหน้าโอเคครับสวยนะครับที่วางแก้วน้ำที่พนักพิงแขนนะครับ นี่ตัวนี้วางแก้วตรงกลางสำหรับนั่งด้วยนะครับพรมเป็นพรมกระดุมนะ ครับมาด้านข้างนี้นะครับนี่ครับแผงคุ้งแผงข้างถือว่าโอเคครับนะครับโดยสภาพรถมือสองแบบนี้ผมถือว่าโอเคเลยครับนะครับแผงข้างถือว่าสวยตัวเบาะจะมีด้านคนขับหน่อยนึงนะครับเป็นรอยแตกร้าวนิดนึงนะครับนะตรงนี้สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนหนังได้นะด้านข้างอย่างเดียวแผ่นเดียวเปลี่ยนได้ครับนะครับพวงมาลัยเป็น multi function airbag พร้อมนะครับ โดยรวมแล้วผมถือว่าโอเคเลยครับกระจกปรับข้างพับข้างไฟฟ้าหมดนะครับอ่า เดี๋ยวผมไป test นะครับแล้วก็ไปลองให้กับเพื่อนๆดูนะครับก็เป็นไปตามสภาพนี้เลยนะแต่โดยรวมแล้วผมบอกให้เลยว่าสีสันนะครับเงางามงดงามนะครับมีเก็บสีก็อย่างที่ผมบอกครับฝาหลังนะครับเนี่ยครับเป็นชิ้นชิ้นเล็กด้วยนะเนี่ยแค่ชิ้นนี้เองนะครับ ชิ้นเดียวนะครับ นอกนั้นจะมีลักยิ้มมั่งนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับถือว่าสวยครับสวยสวยสวยเลยครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวให้ลูกน้องขัด รายละเอียดให้อีกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวก็ขัดไฟให้อีกหน่อยนึงนะอันนี้ก็เป็นสภาพที่ผมยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับแต่โดยรวมแล้วผมถือว่าโอเคครับริ้วรอยมีบ้างตามสภาพรถมือสองนะครับลักยิ้มมีบ้างนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์น้องแอดมินได้เลยนะโอเคครับสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยนะครับนั่งอยู่บน Honda CRV นะเดี๋ยวผมสตาร์ทเลยนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้นะ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับเครื่องเครื่องนิ่งนะเดี๋ยวไป test กันนะเดี๋ยวผมขับออกไปข้างนอกก่อนนะครับนี่มีที่วางคงวางแขนเรียบร้อยนะครับเพราะตอนนี้พอสตาร์ทก็ขึ้นคำว่า Honda นะเพราะตอนนี้เราอยู่ข้างในกันนะครับที่ผมวิดีโอนะเดี๋ยวผมขอขับเอาไปวิดีโอข้างนอกนี่ครับ เห็นเห็นกันเลยนะครับก็ test ให้เพื่อนๆได้เห็นกันได้ดูกันนะครับนะครับตัวรถทุกคันนะครับนี่คือการขายที่เราจริงใจให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่นะครับ ท่านต้องการคันไหนนะครับก็ทักหาน้องเซลล์ได้นะครับเพราะตอนนี้ตัวรถผมก็เข้ามาทยุงทยอยกันเข้ามาเยอะนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาตั้งลำก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับว่าเครื่องเกียร์เป็นยังไงนะ โอเคนะครับในเบื้องต้นนะตาครับนี่ครับเข้า P นะครับในเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะเข้านะครับก็คือเข้า R ก่อนนะครับ R ปุ๊บปล่อยปุ๊บนะครับรถเกียร์ไม่มีกระตุกรถถอยทันทีนะครับผมไม่เหยียบเบรกเสริมนะนี่นะครับเข้า D ปุ๊บรถเดินหน้าทันทีนะครับตัวเกียร์ผมถือว่าผ่านเลยนะครับมาเดี๋ยวมา test ดูด้านนอกกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อ่า CRV เป็นรถน่าใช้อยู่แล้วครับและตอนนี้ตัวราคารถราคาขึ้นด้วยนะพวก CRV อะครับผมบอกได้เลยนะพวก CRV Captiva เพราะตอนนี้คนมาซื้อรถครอบครัวกันเยอะเพราะบางคนเขากลัวเรื่องน้ำเนิ้มท่วมกันนะครับกลายเป็นรถพวกนี้นะครับราคาสูงขึ้นกว่ารถเก๋งนะครับขับโอเคครับนี่ครับเหยียบปุ๊บเมื่อกี้ผมไล่ตัวเกียร์ให้ดูนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับก็คือการเปลี่ยนเกียร์ของ CRV นะครับเนี่ยครับเปลี่ยนนิ่มเห็นไหมครับไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับถึงเวลาปุ๊บเรากดเราก็กดได้เลยครับเนี่ยครับมาเลยครับตามเท้าเนี่ยครับ นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกนะครับแล้วก็ตัวรถให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับแอร์เออเย็นครับนะครับจอดูหนังฟังเพลงครบนะครับใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ ขับเดินทางไกลได้ครับเดี๋ยวผมดูเรื่องระบบความร้อนเรื่องอะไรให้นะครับเรื่องพัดลมนะแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับในเบื้องต้นนะเนี่ยครับความรุนความร้อนทุกอย่างปกตินะครับเดี๋ยวมาดูการเลี้ยวนะครับว่าเวลาเลี้ยวสุดแล้วดังหรือเปล่านะครับนี่ครับ ผมเองก็โอ้โหช่วงนี้งานเยอะเยอะถึงเยอะมากๆครับ ลำพังเข้ามาในเต็นท์นี่ยังไม่ได้นั่งเลยนะ นะครับ เนี่ยครับสุดเลยนะเนี่ยผมเลี้ยวสุดนะสุดไม่มีดังนะครับสุดถือว่าโอเคนะครับอ่าไล่เกียร์ให้ดูกันนะครับค่อยๆเอาเท้าแตะลงไปนะครับถือว่าเครื่อง สองพัน เป็นกำลังที่ถือว่าใช้ได้ครับเนี่ยครับเนี่ยครับนะเปลี่ยนเกียร์นิ่มนะครับอ่าดูกันนะครับนี่ครับเปลี่ยนปกติหมดนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ความเร็วปุ๊บเราก็กดกระแทกมันเข้าไปนะครับแล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับเครื่อง สองพัน ผมถือว่าโอเคครับให้กำลังนะครับในการเร่งแซงในการขับถือว่าใช้ได้นะครับตัวรถขับโดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับช่วงลงช่วงล่างแน่นหนึบครับนะครับอาจจะมีอาจจะต้องตั้งศูนย์นิดนึงนะครับแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรครับโดยรวมนะครับตัวผมเองก็จะแจ้งรายละเอียดคร่าวๆไว้ให้เลยนะครับแต่ความรู้สึกในการขับก็คือเป็นความรู้สึกถ่ายทอดออกมาจากความเป็นจริงเลยว่ารู้สึกยังไงก็ถ่ายทอดออกมาให้รู้ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับเห็นกันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงเต็นท์แล้วถ้าใครสนใจก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์น้องแอดมินนะเป็น CRV ปี ศูนย์เจ็ด สีเทาครับสวัสดีครับ